I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับนะฮะวันนี้เอาสองคันนี้นะครับนะฮะ Mitsubishi Pajero Sport นะครับและ Mitsubishi Triton รถกระบะนะฮะนะครับ จุดเด่นก็แน่นอนอยู่แล้วแรงนะครับประหยัดนะฮะหลายคนรู้กันดีแล้วก็ขับมันสไตล์รถมิตซูฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยคราวนี้เห็นล้อไหมเลอะอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ หลายคนถามว่า ขับสองตัวใหม่หรือเปล่านะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับตัว ขับสองนะฮะของยังไม่มาครับ เลยได้ตัวขับสี่มาก่อนนะฮะตัวนี้เป็นขับสี่ นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อสองคันนี้เครื่องยนต์เดียวกันนะฮะ ฝากระโปรงหนักเหมือนกันนะ เราต้องลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงใช้รถ เอส ยู วี แบบนี้เยอะนะครับ ฝากระโปรงมันสูงก็ไปติด โช้คค้ำเพิ่มนะฮะ แรงนะครับเครื่องยนต์ MIVEC Clean Diesel นะฮะ Common Rail สองจุดสี่ ลิตรให้กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับ เป็นเครื่องพิกัด สองจุดสี่ สองจุดห้า ที่ แรงจริงๆนะครับ นะฮะ Pajero Sport ก็เกียร์ออโต้แปด speed นะฮะ นี่ครับ ห้องเครื่องของตัว สองจุดแปด นะครับ แรงบิดสูงสุดนะครับมหาศาลเลยทีเดียวนะครับสี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันห้าร้อย รอบนะฮะ โหแรงบิดทะลุสี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ขับมันนะครับ แฟนมิตซูน่าจะเห็นด้วยกับผมนะครับ คือคนทำรถมิตซูบิชินะครับ เขาจะแตกต่างจากค่ายอื่นนะฮะ engineer เขา develop รถพัฒนารถขึ้นมานะฮะแล้วก็เอารถนั้นไปโชว์ performance นะครับลงสนามแข่งนะครับแต่มิตซูบิชินะครับรถเขาก็จะเป็นเหมือนรถสนาม ค่อยมาทำเป็นรถบ้านนะฮะ ดี เอ็น เอ แบบ Evolution หรือว่า แอล สองร้อย นะฮะ Rally Dakar พวกนี้นะครับ รถเขาเป็นรถแข่งนะฮะแบบแรลลี่นะครับหลายๆอย่างที่เหมือนแรลลี่เดี๋ยวไปดูอย่างเช่น Paddle Shift เนี่ยเขาเลือกติดที่คอพวงมาลัยไม่ติดที่พวงมาลัยนะครับแบบรถแรลลี่ไม่ทำเหมือนรถแข่งนะครับ วันนี้มันแน่นอนนะฮะ วันนี้อยากจะลองนะครับ ตัวที่เขาตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะฮะเขามีระบบ Adaptive Cruise Control มาให้มีเยอะแยะไปหมดคันนี้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเขา Super Selective นะครับก็ละเอียดนะฮะ Adaptive Cruise Control ของเขาตอนเปิดตัวเนี่ยก็เป็น Cruise ประทานโทษครับ Cruise Control ธรรมดา แต่ตอนเขาปรับออปชันมันเป็น Adaptive Cruise Control และถามว่ามันพิเศษยังไง ผมเคยลอง Adaptive ของค่ายอื่นให้ดูแล้วนะฮะ Mitsubishi เขาบอกว่า Adaptive Cruise Control ของเขาขับตามคันหน้านะครับความเร็วลดตามคันหน้าจนถึง ความเร็วที่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือ รถหยุดนะครับจะอยู่ประมาณสองวินาทีนะครับ Adaptive Cruise Control ตัดนะฮะแล้วท่านก็ ดูแลรถของท่านเองเพราะรถจะกลับไปที่เกียร์ดีนะครับลองหลายๆค่ายจะอยู่ที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะหรือไม่ก็สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะตัดนะครับเดี๋ยวไปลองกันนะฮะเหยื่อวันนี้ก็คือ Triton รถของเขาเอง นะฮะผมไม่กล้า แบบเอารถทดสอบค่ายอื่นมาขับนำใช่ไหมแล้วมาลองนะครับแต่ไม่ได้ดูถูกความแม่นยำนะฮะของเขานะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับก็เดี๋ยวเราขับตาม Triton คันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อไปลุยมาแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปลุยด้วยนะครับ พร้อมกันแล้วใช่ไหมนะฮะไม่ให้เสียเวลา ไปกันเลยครับ
And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a
เบาะนั่งนะครับสบายก็ อันนี้เป็นเรื่องดีไซน์ หลายคนบอกว่าปีกตัวนี้ใช่ไหมครับที่ ที่ ติดขาหน่อยนะครับนี่ ตัวนี้จะติดขาหน่อยนะฮะเป็นเรื่องดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นี่ก็คือมือจับ นะครับ มีคนเคยทำกราฟิกว่าตัดตัวนี้ออกแล้วไปทำมือจับตรงไหนนะ ตัวนี้ที่เหมือนมันยากแต่ นานๆทีนะก็กดจ่ายค่าทางด่วนแตะบาทเข้าหมู่บ้านมันจะต้องเอี้ยวหน่อย แล้วมันวางแขนไม่ได้ไงครับ คนแขนยาวเพราะมันไม่มีใครแขนแค่คืบอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้เขาแค่นี้เอง นะที่หลายคนติแต่คือเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ ตอนแต่ก่อนนะครับรถมิซูไม่มีนะครับในปาเจโร่นะฮะใส่ตัว diff lock มาให้ด้วยนะครับ ไปกันเลย ขับสองอยู่นะครับ ขับเคลื่อนสองล้ออยู่นี่ครับ ทู เอช นะฮะ แล้วเราจะลอง ระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ โดยมี Triton อยู่ข้างหน้า
Do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout.
นะครับ ผมจะลองระบบ Adaptive อ่ายังไม่ทำงานเพราะว่าความเร็วยังต่ำอยู่นะครับ ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทราบทวนคำสั่งด้วย
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง รับทราบ
อ่าเขาหกสิบ เราไปสัก เราขึ้นไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ผมใช้สวิตช์นะตอนนี้ผมยกเท้าออกจากเบรกและคันเร่งแล้วนะครับ เราตามพวกเราเองนะไม่ได้ตามรถชาวบ้านที่ไหนนะครับ ความเร็วผมล็อกไว้เลยที่ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้คือ เร่งให้ผมด้วยแล้วก็จะทำการชะลอแล้ว Mitsubishi เคลมว่า Adaptive Cruise Control ของ Pajero Sport นะครับทำจนถึงความเร็วที่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือรถหยุดนิ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ Triton ถึงใต้สะพานนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวา Triton ช่วยจอดรอสักเดี๋ยวนะครับรอฟังคำสั่งนะครับ Triton ครับ เราขับตามเขาอยู่โดยใช้ Adaptive Cruise Control ระบบอื่นก็ทำงานอัตโนมัติ
ถึงใต้สะพานจอดรอคำสั่งรับทราบครับ
อ่าเขา firm แล้ว มีรถเข้ามาในจุดอับนะครับก็จะมีไฟกระพริบนะฮะเวลาเราจะตบไฟออกรถก็จะร้องเตือนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเมื่อ Mitsubishi Triton นะครับ จอดที่ความเร็วศูนย์เราจะเป็นไงผมเซตไว้ร้อยแต่ตอนนี้ผมบอกให้ Triton ขับที่หกสิบเราขับหกสิบตามเขาโดยที่เท้าและเบรกของผมยกขึ้นมานะผมขอวางไว้นะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวเขาจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ผมขอเตรียมให้พร้อมที่สุดนะครับ เราลดลงมาเหลือสี่สิบยังไม่ตัดนะครับไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ยี่สิบ ชิดมากศูนย์ ลองติดติด หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วผมต้องเบรก จะเห็นได้ว่าระบบ Adaptive Cruise Control ของ Mitsubishi นะฮะ ละเอียดแล้วก็ฉลาดฉลาดตรงไหนรู้ไหมตอนที่เรามาความเร็วสูงท่านเห็นไหมครับว่าระยะห่างเยอะมาก นะครับ เพราะว่าเขาเผื่ออะไรเผื่อระยะเบรกของเราและเผื่อระยะเบรกของตัวเขาเองด้วยกรณีที่คันหน้าเนี่ยกระแทกเบรกกระทันหันนะครับ ไทรทันพร้อมแล้วเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจนถึงจุดนัดหมาย จะเห็นว่าระบบ Adaptive ของเขานะฮะ พอเราใช้ความเร็วร้อยนะครับระยะห่างจะเยอะมากคันหน้าวิ่งหกสิบถ้ามาถึงร้อยยี่แล้ววิ่งเขาวิ่งร้อยระยะห่างก็ยิ่งกว่านี้เราเซ็ตกว้างๆไว้เพื่อความปลอดภัยแต่พอใกล้ถึงจุดเลี้ยวเมื่อเมื่อสักครู่นะฮะเมื่อคันหน้าชะลอนะครับรถเราชะลอไม่พอระยะมันชิดขึ้น นะฮะนี่คือตรรกะของ engineer เขาท่านลองคิดว่าเดี๋ยวผมเซตใหม่นะครับไปที่ร้อยเหมือนเดิมตามเขาผมเซตร้อยนะ แต่ตรรกะของ engineer มิตซูบิชิเห็นไหมครับว่าเมื่อท่านใช้ความเร็วต่ำเหมือนคลานในเมืองในเมื่อคันนี้เนี่ยตามได้จนถึงศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันควรจะชิดเข้ามา ฮะชิดเข้ามาจนถึงศูนย์แล้วมันจะใกล้มากที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ใกล้มากก่อนที่มันจะประมาณสัก สองถึงสาม วินาทีก่อนที่จะตัด เออนี่คือมันมีตรรกะตอนนี้เราเซตไว้ร้อยเขาขับอยู่ห้าสิบนะครับขวางเราเราผมไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้เหยียบเบรกนะครับผมหักหลบออกมา รถก็จะเร่งขึ้นมานะฮะ เร่งขึ้นมาในความเร็วที่เราเซตไว้ถนนไม่ดี รถก็จะเร่งขึ้นมาในความเร็วที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็เราสามารถ เพิ่มหรือลดความเร็วได้จากตัว สวิตช์ตัวนี้นะครับ Triton ครับขึ้นมาที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ หกสิบจนถึงจุดนัดหมายนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยแล้วก็ทำการจอดครับ ตอนนี้เขาอยู่หกสิบนะครับ ผมเซตใหม่ ผมเซตตามเขาอีก
รับทราบครับ
ผมเซตไปที่ เก้าสิบอีก จุดนัดหมายเดี๋ยวไปดูจุดนัดหมายเจ๋งมากๆอย่าเพิ่งไปไหนกัน นะฮะ เขาเร่งไปเจ็ดสิบ รถก็เร่งให้ผมไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบอะไรนี่คือ ใช้งานให้ดูบางคนได้ของไปแล้วใช้งานไม่เป็นของพวกนี้มันเจ๋งเรียนรู้มาหน่อยนะครับเรียนรู้มาหน่อยเดินทางไกลนี่ยิ่งเป็น Mitsubishi Pajero Sport นี่เทศกาลนี่สบายเลยเพราะว่าที่ความเร็วต่ำๆสามสิบ สี่สิบเขายังทำงานอยู่จนถึงยี่สิบและจนถึงศูนย์ ศูนย์ก็เหมือนติดไฟแดงอะไรพวกนี้คุณก็ต้อง control รถเองละ แต่คือละเอียดแล้วก็ความเร็วแบบว่าลงไปแบบถึงศูนย์น่ะคือมัน สุดยอดแล้วก็ใจถึงมากๆนะฮะใจถึงมากๆที่ให้มานะครับ มีอะไรเดี๋ยววันนี้ เอาคันนู้นไปลุยกันนะฮะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ละเอียดแต่ก็ ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งนะนะครับ ไม่ได้เละมากเพราะว่ายางของเราเป็น high terrain นะฮะ
Behind, I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music, I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling
แม่ พร้อมเลยนะจับพวงมาลัยแบบออฟโรดเลยนะ นะฮะ นะครับ อันนี้ขับสี่นะฮะหมุนมาที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับว่า ไฟนะครับที่หน้าปัดนะฮะ อ่าดูมันเป็น shift on the fly แล้วหมุนก็ได้เลยตอนนี้ขับสองกำลังปลดขับสี่นะครับ เราต้องการกำลังในการปีนป่ายครบทุกล้อ ผมก็หมุนมาที่หมุนได้เลย สี่ เอช นะฮะสเกียร์ D ก็หมุนได้นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าไฟกระพริบอยู่จังหวะนี้รอเขานะครับเขามีไฟให้ดูแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Pajero Sport เป็นยังไง เป็นรูปภาพกราฟิกเลยนะฮะตอนนี้จับแล้ว ไฟขึ้นสี่ล้อแบบนี้จับแล้วนะฮะตัว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมพามาลุยนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ลุยอ่ะรถตัวเองอันนี้ก็ รถทดสอบมาดูนะครับ ลงชันแบบนี้ติดไหมนะสำคัญคือออฟโรดเรื่อง มุมขึ้นมุมลงใช่ไหมครับ เนียนเลยครับ ไม่มีเสียงติดนะฮะ แห้งๆแบบนี้ขับสี่ได้เลย โฟร์ไฮ สบายๆนะครับ นี่ยางติดรถเลยนะ ซื้อมาแล้วได้แบบนี้นะครับ หยอดๆหน่อย นะฮะ ก็กำลังนะครับ มีเหมือนกันนะ ในส่วนของ walking speed นิดๆครับ นะฮะ ก็จะไม่เท่าพวกเครื่อง สามพัน นะ มิตซูเขาไม่ได้ขายตัว สามพัน เหมือนแต่ก่อนแล้ว สามพันสองร้อย เราอยากได้ เจอทางแบบทุรกันดารลูกระนาดนะฮะ ความละเอียดของเขานะครับ สี่ เอส แอล ซี หมุนมาหนึ่งที จะเห็นว่ามี สี่ ระดับนะฮะของ Mitsu ตัว Super Selective สี่ เอส แอล ซี เนี่ยเทียบเท่า โฟโลของค่ายอื่นๆเลย ตอนนี้ก็คือเห็นไหมครับว่า Center Center Differential นะครับ ไฟกระพริบตรงกลางนะฮะ เพื่อจะล็อกนะครับ ถ่ายกำลังหน้าหลังนะครับ ตอนนี้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว นะฮะ ก็จะ เพิ่มกำลังในการปีนป่าย สำหรับ Diff Lock นะฮะ ของ Triton นะครับ ก็จะทด เฟืองท้ายขึ้นมานะฮะ อีก สองจุดหนึ่ง เลยนะ นะครับ ก็ กำลังปีนป่ายนี่มหาศาลนะครับ ใส่ ซี แอล ซี นะครับ ผลักไปเกียร์ว่างก่อนนะครับ กดหนึ่งที นะครับ ใส่ ซี แอล แอล ซี นะฮะ แล้วก็ไฟ สี่ แอล นะครับ โฟโล ขึ้นนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะฮะ แล้วถ้าท่านจะเปิดนี่ครับ Diff Lock นี่ครับ ต้องกดสวิตช์ on หนึ่งที นี่ครับ แล้วไฟวงกลม Diff Lock กระพริบ แต่ก็คือกระพริบนี่ยังไม่จับนะฮะ อ้าว ใส่เกียร์ดีด้วยนะ ไม่จับเพราะอะไร เพราะว่า พวงมาลัยตรงแล้วก็ ล้อยังไม่ได้ลอยนะครับ แต่สมมติผม อ่า ผมเอียงหน่อยนะครับ ตอนนี้ Diff Lock ทำงานแล้ว ล็อกเลย ถ้าล้อข้างไหนลอยนะครับ ล้ออีกข้างหนึ่งนะฮะ ก็จะล็อกแล้วก็ถ่ายกำลังมาแล้วก็หมุนนะครับ เพื่อให้ผ่านอุปสรรคไปได้นะครับ นี่ แล้วก็เลี้ยวจะขืนหน่อยนะฮะ ตอนนี้เป็น สี่ แอล แอล ซี แล้วก็ใส่ Diff Lock ด้วยนะครับ นะฮะ มันก็จะขืนหน่อยนะครับ นะฮะ แต่กำลังปีนป่ายนี่มหาศาลนะครับ ทางที่เป็นแบบว่าเลน เคลือบล้อมันปูแบบนี้ไม่ต้องกลัวเนี่ยกดเข้าไป เนี่ยเป็นไง กดเข้าไปปื๊ด แต่ก็คือพอหมดอุปสรรคอ่ะ พอมันแห้งแล้วก็อย่าใช้นะครับ เพราะว่าเกิดความร้อนสะสมใน ระบบเบรก แล้วก็ในส่วนของ ปลั๊กนะครับ ปลั๊กอาจจะร้อนแล้วก็ละลายได้นะฮะ เคยมีลูกค้า Mitsubishi Pajero นะครับ ลูกค้า Mitsubishi Pajero นะครับ ใส่ ซี แอล แอล ซี มาจากใต้นะครับ บอกเลยว่า รถพังครับ
Good times are good living, come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh. I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, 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 oh. I'm standing up on top of the world tonight, and everything's working out just right. And while the world is spinning, it's a brand new beginning. I'm here finally winning. Hey! So take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh.
แถมพิเศษนะครับ มีคนบอกว่าอยากเห็น Pajero Sport ลุยมั่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวพามาลุยกันนะครับ ลุยได้ตัวนี้เป็นยาง high terrain ติดรถเลยนะฮะตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ จี ที Premium นะครับ ดูสภาพรถนะฮะ นะฮะรถสีดำพอ แม่มันล้อเลอะเลอะมานี่มันดูแบบว่า ดูแมนแมนดีนะ ดูดูรุยๆนะครับไททันลุยไปแล้วพร้อมกับวันนี้ทวนก่อนได้ลองอะไรไปมั่ง Adaptive Cruise Control ของ Pajero Sport นะครับ ละเอียดแม่นยำมากๆนะครับ แล้วก็ทำจนถึงความเร็วที่ ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ อาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วินาที แล้วก็ปลดเป็นเกียร์ D ให้เราใช้งานเองนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเขาใจถึงแล้วก็ระบบของเรดาร์ของเขาแม่นยำมากนะครับ ระยะห่างนะครับที่ความเร็วสูงระยะห่างก็จะไกลนะครับ แต่พอความเร็วต่ำใช้งานในเมืองนะครับ ก็จะแบบ รถเนี่ยก็จะชิดกันเข้ามานะครับ คุณเซตระยะห่างสูงสุดไว้เลยนะฮะ นอกจาก Adaptive Cruise Control แล้วนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Pajero Sport นะครับ เมื่อกี้ตอนอยู่ใน Triton นะครับ อธิบายไปแล้วนะครับว่า ทำงานละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็ให้ Diff Lock มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่า มันยังไงนะครับ ไป ผมใช้ สี่ เอช เลยนะครับ เยดีไปกันครับ จับพวงมาลัยแบบออฟโรดนะฮะ ปรับเบาะขึ้นสูงสุด เพื่อจะได้มองเห็นนะครับ เนินที่มันสูงกว่ารถเรา ผมเปิด Hill Descent Control นะครับ มีอยู่ ข้างๆสวิตช์ของ Super Selective นะครับ นะฮะ ช่วยชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชัน ตอนนี้ผมยกเท้าออกนะครับ ปล่อยรถไหลลงมา ระบบดึงไว้นะครับ เนี่ยฮะก็คือ Hill Descent Control นะครับ ใน Pajero Sport นะฮะ จะมีนะครับ ใน Triton ไม่มีนะ เมื่อกี้ที่ลอง Hill Descent Control นะครับ เพราะว่าลดน้ำหนัก สอง ตันนะ ช่วยได้เยอะนะ ตัว Hill Descent Control นะครับเนี่ยเนี่ยดึงไว้ไม่ได้เบรกเลยนะครับ ผมไม่ได้เบรก นะฮะ
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams. Reach up and reach high, because we're gonna pull through and give it all we got, even though it can seem hard to catch and make it happen. But we can't start slacking, come on and do what you gotta do to fight on. And so no matter what comes your way, nothing can ruin your day or even wipe your smile away. And by the time I'm up and
หลายๆคนนะฮะบอกได้เลยนะครับว่า กระบะดีเซลนะครับของมิตซูแม้จะมีเครื่องยนต์บล็อกเดียวให้เลือกนะครับแต่แรงจริงๆครับเพราะว่านอกจากจะเป็นเทอร์โบแปรผันแล้วของเขานะครับ ยังเป็นวาล์วแปรผันด้วยนะฮะตัวไมเวกให้นึกถึงแบบ วีเทค ของ Honda นะครับแต่นั้นเบนซินนะ ไม่มีเทอร์โบนี่ดีเซลเทอร์โบแล้วเติมด้วยวาล์วแปรผันเข้าไปอีกนะครับเลยเรียกกำลังนะฮะได้มหาศาลนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ข้อดีคือประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
Come on and shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm free of my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing.
นี่ Hill Descent Control นะครับดึงไว้ นะครับดึงไว้ สบายสบายเหลือๆเลยนี่ยางติดรถด้วยนะ
I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, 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 I'm standing up on top of the world tonight, and everything's working out just right. And while the world is spinning, it's a brand new beginning. I'm here finally winning. Hey!
ลองดูว่าพอดิ้นแล้วเป็นยังไงนะครับ โอ้โห แหมมันจริงๆครับ มันจริงๆมันจริงแรงครับแรงใครชอบแรงสมใจนะครับแล้วก็ ขับสี่ของ Pajero Sport นี่โหละเอียดแล้วก็เจ๋งมากๆนะฮะ มันจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็จะเห็นการดีไซน์นะครับในเรื่องของ บังโคลนต่างๆเหลี่ยมมุมต่างๆนะครับการขึ้นการลงนะฮะสามารถปีนป่ายได้สูงโดยที่รถไม่ติดนะครับแล้วก็มีกันแคร้งมาให้นะฮะแล้วก็การดีดของโคลนต่างๆถือว่าอย่างเมื่อกี้ลองดิ้นดูนะครับน้อยมากนะมีดินมาติดอยู่นี่ก้อนหนึ่งนะครับ นะฮะมีกล้องรอบคันเออลืมบอกมีกล้องรอบคันเวลาขึ้นลงไปไหนก็ง่ายนะฮะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีกล้องรอบคันเลยคันนี้เวลาจะจอดก็ง่ายแม้ว่าบอดี้รถจะยาวขนาดนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะฮะ DriveAutoBlog ไว้ด้วยนะครับ กด See First เลยนะฮะ กดเห็นเพจแรกนะฮะ จะได้ไม่ ไม่ตกข่าวนะครับ มีข่าวรถเปิดตัวเราก็จะพาไปดูนะครับ หรือข่าวรถใหม่กำลังจะมานะครับ ผมก็จะรีบมารายงานมันช้ำนะ ถ้าแบบเพิ่งออกรถได้เดือน สอง เดือน รุ่นใหม่ออกมาแทนนะฮะ ตกรุ่นซะแล้วแบบนี้นะครับ ไม่อยากตกข่าวนะฮะ กดติดตามเพจ DriveAutoBlog ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสาระมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาติดตามมาให้ทุกท่านติดตามตลอดเวลานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Finally winning. So take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh.